โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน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  ตรงๆสิ สวัสดีครับ ผมเสียงเป็นอะไร โอ้ย เอาไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทษทีนะฮะ เมื่อกี้เก้าอี้มันแรงไปหน่อย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ ผู้เชี่ยวชาญ gaming gear ออเคีย motherfucker นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็วิจารณ์ เก้าอี้ gaming ราคาถูกที่สุดนะครับ
Really, nigga?
ว่าคุ้มค่าหรือเปล่าที่ควรซื้อมา ในทางด้านรูปทรงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นทรงที่ดีมากเลย โอ้แม่สาวน้อย ผมบอกเลยว่ารูปทรงนี้ ผมบอกเลยนะครับว่ารูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่สวยงามมากเลยนะฮะ เรียกได้ว่าบอกเลยว่าพันสองเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดมาได้ดีนะ ดูจากข้างหลังนะ ดูนี่สิฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่าการเก็บงานของเขาเนี่ยในราคาพันสองเนี่ยผมบอกว่า เนียบมากเลยนะฮะ เห็นหรือยังฮะ ผมบอกเลยว่าตัวล้อเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันดูดีมากฮะ บอกเลยว่ามันแข็งแรงนะฮะ ตัวฐานก็แข็งแรงดีนะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าการรับน้ำหนักเนี่ย ความแข็งแรงเนี่ย ผมบอกเลยว่า ได้ครับผม รีวิวการเอนตัวนะฮะ ว่ามันเอนได้ประมาณไหน แล้วมัน เอนได้ดีไหม เอนแล้วจะหักเลยไหมในราคาพันสอง อ๋อโทษครับ ผมกดผิดปุ่ม เอนได้ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่าน นี่นะฮะ ผมบอกเลยว่ามันแข็งแรง เรียกได้ว่านอนกันได้เลยนะฮะ ถ้าพูดถึงความสบายนะฮะ ก็ สบาย ในราคาพันสองนะฮะ ผมบอกเลยว่านะครับ ว่าตอนที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเลือกดูหลายร้านมากเลยฮะ ที่ ต้องการจะหาเก้าอี้ที่ราคาถูกที่สุดที่สุดนะฮะ ก็ได้ตัวนี้มานะฮะ แต่ตัวนี้มาเป็นราคาถูกที่สุด ราคาเท่าไหร่พันสองครับผม บวกค่าส่งไปอีก ร้อยกว่าก็พันสามกว่านะฮะ ลืมไปอย่างหนึ่งนะฮะ การปรับความสูง ปรับสูงได้เท่านี้นะฮะ ปรับลงแล้วนะฮะ กดผิดปุ่มอีกแล้ว เรียกได้ว่าลงแบบ slow life เลยนะฮะ ผมบอกเลยนะว่าการเลื่อนของเก้าอี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมาก มัน smooth สัสๆ
นี่นะฮะคือ gaming gear ราคาถูกที่สุดนะฮะผมบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถามไหมเออถามถามว่ามันคุ้มค่าไหมผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่งบน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อมาได้เลยนะเพราะว่ามันทนทานมากเลยนะผมไม่ได้ถ่ายตอนประกอบมานะเพราะกูขี้เกียจนะนะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะฮะ มันไม่มีโลโก้ครับผม ผมอยากได้โลโก้เท่ๆมาแปะเหลือเกิน เอ๊ะผมว่าผมมีอะไรบางอย่างอยู่นะ นี่ไง เดี๋ยวท่านผู้ชมปิดตาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะนับสาม สอง หนึ่งแล้วให้ดูโลโก้ที่ผมทำนะ ผมบอกเลยว่า มันสวยงามมากเลยครับ แล้วมันเป็น คำที่ นิยมสุดๆเลยนะ นิยมใช้มากๆเลยฮะบนโลกนี้บนประเทศไทยเนี่ย เป็นคำที่นิยมใช้สุดๆเลยนะ ที่มาจากลุงที่ มีชื่อขึ้นต้นด้วย ทอทหาร ต่อท้ายด้วย หนอหนูนะฮะ ผมบอกเลยว่า เป็นคำที่ฮิตของลุงเขามากเลยนะสาม สอง หนึ่ง น่ายผมบอกเลยว่า มันเป็นคำที่สวยงามมากเลย เก้าอี้นี้มันมีฟังก์ชันหนึ่งนะ นั่นก็คือ ฟังก์ชันนวดเอวนะฮะ
มันก็จะมีสายอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงหมอนที่เอวนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เห็นก็เรื่องของมึง ก็เสียบลงไปตรงปลั๊กเลยนะฮะ มันก็จะสั่นนะฮะ ถอดก่อนดีกว่านะฮะ กลัวมันจะระเบิดนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นวดนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันสั่นเฉยๆนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญ gaming gear call center what the fucker กลัวมันตอนแรกมันไม่ใช่นี่หว่า ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ สำหรับใครที่งบน้อยก็แนะนำให้ซื้อนะฮะ บ๊ายบาย
เปลี่ยนจากปลายผู้กันที่ใช้สร้างสีสัน จิตรกรรมของฆาตกร ที่สังหารชีวิตอย่างรัตติกาล